สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมคือเก่านะครับ ช่องมงคลเกษตรฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าบ่าวหำครับเมื่อนี้ พามาเยี่ยมชมครับ ควายเพิ่นครับควายเพิ่นได้มาใหม่ครับพี่น้องนี่ ตัวนี้นะครับนี่พี่น้องนี่ครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะเข้าเข้าไปถามเพิ่นเบิ่งนะครับว่า เอ่อเพิ่นได้มาจังไดครับเลี้ยงมาจังไดครับ อ่านี่นะครับเจ้าของเพิ่นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ
นี่มาหามาหา ที่บ้านเพื่อนมาหา
วันเอิ้นมาหา
เออมาหามาหาแดงมาหาแดง
มาหายังครับนี่ มาหาแดงนะครับ
เออ
อ่าพามาชมกล้วย มาหาแดงนะครับท่าน นี่ไปไปเบิ่งตัวแรกกันเลยครับ
ตัวแรกเนี่ยนี่ดอกคูณ
ตัวนี้ดอกคูณบ่ครับซื้อดอกคูณ
เออคือดอกคูณ ต้องหาเดือนกว่าแล้วนี่
ท้องหาเดือนแล้วครับ
หาเดือนแล้ว
ท้องก็พ่อได้ครับเนี่ย
ว่าเพิ่นสมโตมา
เป็นสมโตมา
โอ้คองามไง งามสวยงาม
งามงามครับงามตัวนี้ สูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อย สามสิบเจ็ด
ร้อยสามสิบเจ็ด ผสมโตมานะครับ โอ้งามงามนะครับ ลักษณะครับ มันเป็นกล้วยจากลูกเหรอครับเนี่ย
กล้วยแม่นางเนี่ยลูกแรก
ลูกแรก
ลูกแรก
นี่นะครับเบิ่ง แข้งขาก็ใหญ่ดีนะครับ ลูกก็ใหญ่ดีครับ ปากกว้างดีเป็นแต่กินยาเก่งเนาะครับเนี่ย
งาม โอ้ย ยำเทละสามคำ อืม เยอะอ้วน
งามงามงามครับ
เยี่ยมหมด
น้ำแข็งน้ำขาครับ หางกับพัวงามดีครับ
โอ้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 
ก้นก็กว้างดีครับเป็นตะคลอดลูกง่ายได้อพี่น้องเด้อ
แม่นางลูกแรก
ไปนั่งลูกแรกครับ ซื้อดอกคูณพี่น้อง
อ้วน
ครับดอกคูณ
อาบน้ำถูสบู่ความยันว่างาม
<laughs> ทูสบวยกันพร้อมบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเนี่ยเนาะ
รักษาอาดปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
สะอาดช่วยสะอาดงาม
อ่าครับครับ
เออ
ไปชมตัวที่สองกันเลยครับบัดนี้
เออตัวที่สอง
นี่นะครับ พี่น้องตัวนี้ครับ ตัวตัวที่สองครับบัดนี้ ตัวให้ไล่เนี่ย ถ้าไปเบิ่งครับ อ่าตัวนี้ซื้อยังครับนี่
เอลซ่า
เอลซ่าโอ้ ซื้อควายมันคือแน่นอนแต่ครับ
เอลซ่านี่
จักเดือนแล้วครับ
นี่เขาก็ได้ ปี ปีไปปีกว่า
ก็ได้ ปีกว่าๆครับ ยังหน่อยอยู่นะบ้านท่านได้พ่อผสมง่ายดอกนั่งจึงน้อยอยู่ครับ
เดินกิน
เอามาเท่าไรครับตัวเนี้ย
ตัวนี้มา สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
เลี้ยงได้ห้าเดือนแล้ว
ได้ห้าเดือนแล้ววะเลี้ยงเนี่ย
ห้าเดือนแล้วนี่ มาได้ห้าเดือน
ครับงัว ควายห้าเดือนเนอะหลงเต็งงัว ครับ
ห้าเดือน
ก็ที่ ร้อยเท่าใดนี่ความสูงนี่
มัน
ครับ
ร้อย สิบไปร้อยเก้า
ร้อย สิบห้าวะสิบห้าบวกลบเนาะ
ประมาณนี้
นี่นะครับ
อ่าได้ได้
ตื่นกินตื่นกล้องครับแลนอาดลาด นี่ครับเจ้าของเพิ่นครับ
เป็นสอง เป็นตัวสามมัน
เจ้าของเพิ่นรอเท่ครับสูงอาดลาด
เออสี่ร้อยแปดสิบ
สูงร้อยแปดสิบครับเจ้าของ
นี่ที่แบกไม่รู้เงาลง
<laughs> แบกไม่อยู่ได้หย่อลง
เออ นี่เหลืออยู่ร้อยห้าสิบกว่า นี่มาไหมนี่ สดๆร้อนๆมาเมื่อ
ตัวนี้มาใหม่มาครับนี่
ว่านก้อนนี่ก้อน นี่มันยังบ่มีเสือ
อันนี้มีซื้อบ่
เออยังบ่มีเสือ ของพ่อมา นี่ ม่านท้อง ไอ้สมรอด
ผสมหลอด
สร้างอุดร
สร้างอุดร
เออนี่
นะครับพี่น้องครับ
หลอดพร้อม สมสร้างอุดร
มีหลอดใบครบเนาะตัวนี้เนาะ
นี่ครบ
สร้างอุดรเพราะมันยาวครับตัวนี้ครับ
ออกประมาณวันที่สิบเก้าเดือนสิงหา ครบ
กำหนดคลอดสิบเก้าสิงหา
สมหลอด สิบเก้าสิงหา
งามงามครับพี่น้องขาน้ำขาน้ำแข็งไงดีครับ
แสนสองหมื่น ห้าพันห้าร้อย
แสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย
เออ
นะครับโอ้เขากว้างดีครับ
ไม่ร้อน
กะโหลกหนาปากกว้างดีครับ ผ้าบงขวัญครับพี่น้อง
ฮะ
นี่นะครับนะ
เยอะเหรอ <laughs>
งามครับเกลือมันท่วมเจ้าของเธอเลยครับ
ร้อย ร้อย ประมาณร้อยเท่าไหร่ว่าวันนี้วะร้อยร้อยสาม
ร้อย
ร้อยสามสิบแปด
ร้อยสามสิบแปดนะครับร้อยสามสิบแปดบวกลบนะครับควายตัวนี้ครับ
เก้า
อืมงามงามงามครับงาม หนึ่งแสน สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับ สวยๆครับงามงามครับงาม มันผ่านลูกเที่ยวไหนมาแล้วเนี่ย
ลูกที่ตัวนี้ค่าห้องลูกที่สาม
ห้าท้องนี่ลูกที่สาม
สาม ค่าท้อง นั่นสมสร้างอุดร
สมกับสร้างอุดรเด้อพี่น้องเด้อ งามงามงามครับเพื่อจะละโตครับราคาช่วงนี้บ่ต้องห่วงครับสมัยแตะกี้ตัวนี้ก็สิประมาณ
เป็นสี่พัน
สี่พัน สมัยแตะกี้จักปีขึ้นหลังกาว่า
ว่าอยู่ว่ามัน เก้าก็ปีแล้ว
ถ้าปีขึ้นหลังตัวละสี่พัน เดี๋ยวนี้แสนสอง
แสนสอง
ครับครับครับราคาควาย ตอนนี้นะครับแพงคักแพงแน่นะ อันนี้เงินมีทองนะครับ
งาม
ช่วงนี้ครับซื้อมา เลี้ยงครับออกลูกมานี่ราคาบ่ต้องห่วงครับนะช่วงนี้นะ
อันนี้ มหาแดงเพื่องาม
มหาแดงควายงามเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าถ้าพี่น้องอยากมา เบิ่งควายงามครับขันเพิ่นพันไปพันมานะครับขอเบอร์โทรเพิ่นไว้นะครับขอขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสองครับ
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
เก้าศูนย์หกสี่
เก้าศูนย์หกสี่นะครับครับถ้าพี่น้องอยากมาชมควายงามครับโทรมาก่อนเด้อปัญหาเทื่อเพิ่นก็บ่อยู่ไฮ่อยู่นานะครับเนี่ย ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเนาะ
งาม ไง
งามงามงามครับงาม อ่ะพี่น้องกันเข้ามาแล้วครับอย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำในเด้อครับเด้อ สิพาไปเยี่ยม ชมคอกควายนะครับคอกต่อไปคอกใดครับกดติดตามไว้นะครับพี่น้อง รอบนี้ก็ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ